สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงชาวราศีมิถุนแล้วค่ะ หรือชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้การงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้นะคะ หากไม่ตรงกับท่านใด มาดามขออภัยไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูการงานของชาวราศีมิถุนกันก่อนนะคะ ว่าการงานชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร ได้หกหก หกหกในที่นี้เขาบอกว่าเป็นการทำงานที่เรียกว่า ทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เรียกว่ามีการที่เขาเรียกว่าทำงานมองที่ผลประโยชน์ด้วยนะนะคะ เป็นช่วงของการที่อาจจะมีการค่าตอบแทนหรือมีผลประโยชน์ดีๆเข้ามา ดังนั้นเขาบอกว่าชาวราศีมิถุนเองเนี่ยถ้ารู้จักทำตัวให้น่ารักนะคะ ตอนในในที่นี้เขาบอกว่างานของคุณเนี่ยเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยเมตตาส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนเองเนี่ยเขาบอกถึงการที่เรียกว่า คุณเป็นที่รักใคร่ของทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพศตรงข้าม เป็น เป็นที่รักใคร่ของทุกเพศทุกวัย ดังนั้นเนี่ยการงานของคุณจึงมีคนที่คอยส่งเสริมสนับสนุนคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ เอ่อ มีอำนาจหน้าที่เหนือคุณ หรือแม้กระทั่งคนที่ด้อยกว่าคุณ เขาก็รู้สึกว่ารักใคร่เมตตาคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ขยัน เอาจริงเอาจังกับงาน และเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหลายด้านนะคะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่บอกได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าเก่าๆเดิมๆที่เขายังที่เขารู้สึกว่ามีความชื่นชอบในตัวคนเหนียวแน่นกับคุณมากนะ ไม่ไปไหนเลย เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าคุณอาจจะพัฒนารายได้หรือพัฒนางานของคุณด้วยการที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้ทำอย่างเดียว อาจจะหาอะไรมาเสริมทำให้แล้วก็จะส่งผลทำให้ลูกค้าที่เขาเคย เอ่อ ติดต่อซื้อขายทำธุรกิจกับคุณอยู่เนี่ย เขาอาจจะไปสนใจตัวใหม่ที่คุณทำได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของชาวราศีมิถุนจัดไปจัดว่าดีเลยทีเดียวนะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดต้องทำตัวให้น่ารักเขาไว้นะ อย่าเจ้าอารมณ์ อย่าขี้โมโหนะคะ หรือว่าถ้าจะเราจะเจ้าอารมณ์เราจะขี้โมโห เราต้องเก็บอาการนะคะ เก็บอาการโมโหของเราไว้ในใจ อย่าให้ใครรู้ มาให้ไพ่สุขีขยายนะคะ ว่าการงานชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ไปในทิศทางไหน อาจจะมีเรื่องเครียดๆนะ งานอาจจะเข้ามาเยอะนะคะ ไพ่บอกว่ากระทบความรู้สึก กระทบความรู้สึกในที่นี้เขาบอกบ่งบอกถึงการที่เรียกว่า แม้เราจะมีคนรัก อย่าลืมนะคะว่าการที่เรามีคนรัก การที่เรามีคนเมตตาเรามากๆ ไม่ใช่ไม่มีคนอิจฉานะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้เราจะมีคนรัก มีคนเมตตา ให้ระวังคนที่คอย เอ่อ เขาเรียกว่าคนที่อิจฉาเรานะ คอยกลั่นแกล้งนะคะ คอย เอ่อ เขาเรียกว่าอาจที่จะคอยซุ่มโจมตีเรา อาจจะพูดไปในทิศทางที่ไม่ดี หรืออาจจะใส่ร้ายเราอยู่ ทำให้เราเสียความรู้สึกกับการทำงานที่ว่าเราตั้งใจทำจริง แต่จริงๆแล้วน่ะ ถ้าเป็นมาดามนะ มาดามจะไม่แคร์คนเหล่านี้เลย เพราะว่าคนพวกเนี้ยเขาไม่ เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้จริงๆ เขาทำเราได้แค่นั้นแหละ แต่ความจริงก็คือความจริง และอีกอย่างที่สำคัญ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเราแล้วนะให้เขาพูดให้ตายอ่ะ มันก็ไม่มีทางหรอกที่จะทำอะไรเราได้ อย่าเอา เขาเรียกว่า อย่าไปให้คะแนนกับคนที่ไม่ได้มีคุณค่า ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเรา เครียดไปไม่มีประโยชน์นะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนเนาะ เรื่องการงานเราไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปเครียดกับศัตรูที่ศัตรูมีเหมือนกัน คนเราเกิดมาถ้าไม่มีศัตรูเลยเป็นไปไม่ได้ ก็มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะคะ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ เพราะฉะนั้นคำนี้ของคำโบราณเนี้ยใช้ได้มาตลอดชีวิตและใช้ได้ไปทุกยุคทุกสมัย มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนกันบ้าง ถึงแม้การงานจะดีมาดูซิการเงินจะเป็นอย่างไร โอ้ยชาวราศีมิถุนนี่ไม่พ้นเลขหกนะ ได้หกศูนย์ หกศูนย์เขาบอกว่าการเงินนะก็มีเข้ามาได้หลายทิศหลายทาง คุณทำอะไรเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ ในที่นี้แต่เสียอย่างเดียวใช้จ่ายเก่ง หมดไปกับคนที่เรารักนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยชอบซื้ออะไรเนี่ยเป็นเบิ้ลเบิ้ลคู่คู่ หรือหมดไปกับการเดินทาง บางทีเราเจอของลดราคาของถูกใจไม่ซื้อชิ้นเดียว บางทีอาจจะซื้อเป็นสองชิ้น ดังนั้นน่ะเขาเรียกว่ามีเงินเก็บเงินไม่อยู่นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายสักนิดนึง แต่ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินนะ หมดไปกับความสุขของตัวเราเองอ่ะ คือเหมือนกับว่าฉันอยากได้อ่ะ ฉันก็จะซื้อ เพราะฉะนั้นลดลดตรงนี้ลงหน่อยมันก็จะดีจะได้มีเงินเหลือเก็บ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนอะไรนะ หรือบางทีอาจจะเป็น อาจจะมีการของการ เอ่อ อาจจะเป็นที่ว่าเราเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารด้วยนะ ระวังการถูกหลอกจากความรัก อย่างเช่นว่าใครที่เข้ามาทำเป็นตีสนิทเป็นเพื่อนซีเป็นเพื่อนที่ดีต่อเราแล้วมายืมตังค์แล้วไม่ได้คืน ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูเรื่องการเงินชาวราศีมิถุนว่าไพ่สุขีจะขยายความว่าอย่างไร เผลอเลอ ในที่นี้เขาบอกว่าเผลอเลอ คำว่าเผลอเลอเขาบอกถึงว่าชาวราศีมิถุนเองเนี่ยนะคะ คุณถึงแม้จะมีรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทาง หาเงินเก่งก็จริง แต่คุณเป็นคนที่เรียกว่าอย่าเผลอเลอเกินไปนะ อาจที่บางทีอย่างสมมติว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจส่วนตัวไว้วางใจลูกน้องมากเกินไป คำว่าเผลอเลอในที่นี้อาจจะโดนแอบยักยอกโดยไม่รู้ตัวได้ด้วยนะคะ ไม่มีมาตรการป้องกันที่ดี หรือใครที่ ทำงานประจำอยู่ แล้วมีลูกน้องมีคนรับใช้มีคนทำงานบ้านระวังการที่อาจจะถูกหยิบไปหรือการที่เราอยู่ในครอบครัวใหญ่ แล้วทีเนี้ยคำว่าครอบครัวใหญ่เนี่ยอยู่รวมกันเยอะไงเราอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าไว้วางใจคนเอ้ยวางตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรคนในครอบครัวเราเองอาจจะทำให้เราเสียทรัพย์ได้ด้วยนะคะต้องระวังตรงนี้นะ ไพ่เตือนแล้วนะคะทีนี้เอามาดูเรื่องความรักความรักของชาวราศีมิถุน สำหรับคนโสดก่อนนะคนโสดได้เอ่อศูนย์สาม ศูนย์สามในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าจะเจอคนถูกอกถูกใจเข้ามาแต่ในที่นี้เป็นการทดลองคบนะยังไม่ได้คบกันอย่างจริงจังแล้วเขาอาจที่จะเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่าเข้ามาให้เราดูแล บางคนอาจจะเจอคนที่เข้ามาให้เราดูแลให้เราช่วย support ชีวิตเขาแต่บางคนก็อาจจะเจอคนที่เข้ามาดูแลเข้ามา support ชีวิตเราแต่เขาเป็นการที่เรียกว่าเข้ามาทดลองคบเราดูก่อน คบแล้ว ถ้ามันไปได้ด้วยดีก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อแต่ถ้าคบแล้วรู้สึกเข้ากันไม่ได้เขาก็ไปจากเรานะเขาเป็นคนที่เรียกว่าเขาเอ่อเป็นคนที่รักสนุกแต่ยังไม่ค่อยชอบความผูกพันเท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะสำหรับคนโสดอย่าเพิ่งไปรีบพัฒนาความสัมพันธ์นะเดี๋ยวมันจะผิดหวังหรือมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าสำหรับชาวราศีมิถุนน่ะมีเกณฑ์ของการที่ถ้าไปคบใครแล้วทดลองคบแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันรวดเร็วระวังการมีบุตรโดยไม่ตั้งใจได้ด้วยนะคะทีนี้มาดูถึงว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้นะคะได้หนึ่งสาม คนที่มีครอบครัวแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วได้หนึ่งสามในที่นี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังอารมณ์คำพูดของเราหน่อยบางครั้งเนี่ยคำพูดเราเสียบแทงใจคู่ครองของเราแฟนของเราคนรักของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเขาอาจจะกำลังแอบน้อยใจเราอยู่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะเอ่อถ้าเกิดว่าเรายังไม่พัฒนาเรายังไม่เปลี่ยนแปลงก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นได้นะชาวราศีมิถุนระวังเรื่องคำพูดด้วยแล้วกันมาดูว่าไพ่สุขีจะขยายเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนว่าอย่างไรนะคะเขาบอกว่าความฝันความฝันในที่นี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่าสำหรับคนโสดคนโสดก็เป็นการที่เรียกว่าพอมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยเราอาจที่จะมโนไปมากมายนะคะมโนเกินความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราอย่าอย่าเพิ่งรีบมโนอะไรเกินความเป็นจริงบางทีการที่เขาเข้ามาทำดีกับเราเนี่ยเขาก็อาจที่จะยังไม่ได้จริงจังกับเราก็ได้เพราะเราเจอคนที่เรียกว่ารักสนุกอ่ะเจ้าชู้อ่ะมีเสน่ห์อ่ะเขาอาจที่จะคบคนไปทั่ว แล้วเขาก็ดีกับทุกคนไปทั่วแต่ยังไม่ได้ เจาะจงที่จะเลือกใครนะเราอย่าฝันเกินความเป็นจริงแล้วมันจะผิดหวังเองแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้ก็อย่าไปคิดอะไรฟุ้งซ่านเกินเรื่องเกินความจริงแล้วก็เอาไปพูดจาประชดประชันตัดพ้อต่อว่ากันแล้วทำให้มันเป็นเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะในที่นี้ไพ่เตือนไว้นะคะว่าทำอะไรก็แล้วแต่ มีเหตุผลจับเข่าคุยกันดีกว่าที่เราไปคิดไปเองถ้าเราคิดไปเองแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะยิ่งมโนไปร้อยแปดมโนไปเรื่อยเปื่อยมโนเกินความเป็นจริงแล้วกลายเป็นว่าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มาดูถึงเรื่องสุขภาพชาวราศีมิถุนกันบ้างนะคะสุขภาพได้ห้าหก ห้าหกในที่นี้สำหรับคนที่ วัยรุ่นวัยทำงานถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่นะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่อายุห้าสิบอัพก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจผู้หญิงก็ระวังนะคะทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ที่มีเกณฑ์จะมีเป็นซีสต์หรือเป็นเนื้องอกเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นน่ะถ้ารู้สึกผิดปกติผิดปกติหรือไม่ผิดปกติไปตรวจไว้ก่อนเพราะว่าบางทีอาการเนี่ยมันยังไม่ออกในช่วงแรกๆเราไปตรวจไว้ก่อนเจอก่อนโชคดีกว่านะคะอย่าอย่ารอให้มันมีอาการแล้วเรารู้สึกผิดปกติไปตรวจแล้วมันจะกลายว่าจากแค่เนื้องอกหรือจากแค่ซีสต์มันกลายเป็นอย่างอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นนะอะไรก็ตามดูแลตัวเราเองไว้ให้ดีก่อนแล้วบางทีเนี่ยสำหรับชาวราศีมิถุนเขาให้ระวังนะสำหรับใครที่เจ็บป่วยเนี่ยโรคมันจะไม่มาอย่างเดียวมันจะมาเป็นแพ็คคู่เพราะฉะนั้นอ่ะเบาหวานมันก็อาจจะมาตามมากับความดันหรืออาจจะตามมากับโรคหัวใจซึ่งเวลามันมามันจะชวนเพื่อนมันมาเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆหน่อยนะคะชาวราศีมิถุนอย่าหักโหมมากเกินไปทำอะไรร่างกายตอนนี้กำลังต้องการการพักผ่อนนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภ <coughs> โชคลาภได้สี่แปด ขออภัยค่ะโชคลาภได้แปดสี่ แปดสี่ในที่นี้เขาถามว่าถามว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภไหมชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภนะดวงการพนันมันขึ้นแต่ในที่นี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นโชคลาภที่เรียกว่าทุกขลาภ พอเวลาคุณถูกหวยหรือว่าคุณได้โชคลาภอะไรมาก็ตามมันจะมีเรื่องเสียเงินตามมานะเพราะฉะนั้นมันเป็นทุกขลาภที่เรียกว่าได้จับเงินแค่เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมิถุนแล้วนะคะอย่าลืมกด Subscribe กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะ เอ่อสำหรับใครที่ดูมาดามมาแล้วโดยตลอดเป็นแฟนเอ่อ แฟนคลับมาดามนะคะก็อย่าลืมกดติดตามเอ้ยขออภัยค่ะกดไลค์กดแชร์ให้มาดามเนี่ยนะคะแชร์ออกไปนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นใครที่มาดูราศีแล้วก็ลัคนาด้วยนะคะอันนี้ก็คือลัคนาลัคนาของชาวราศีมิถุนด้วยเช่นกันค่ะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในสำหรับคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ